เมื่อวันที่ 15 สิงหาคม 2568 ณ ห้องประชุมพระนารายณ์ชั้น 4 อาคารรัตนเทพสตรี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.นิธิชยาใจเย็น รองคณบดีฝ่ายบริหารและแผนงาน คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี เป็นประธานเปิดในโครงการประกวดร้องเพลงหมู่ ประจำปีการศึกษา 2568 สำหรับการประกวดการร้องเพลงหมู่ในครั้งนี้ มีนักศึกษาในสังกัดคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์เข้าร่วมในโครงการกว่า 400 คน ภายหลังเสร็จสิ้นโครงการ ผู้เข้าร่วมโครงการจะมีความกล้าแสดงออก มีความรักมหาวิทยาลัย มีความภาคภูมิใจในคณะสาขาวิชา มีการพัฒนาทักษะในการใช้ภาษาและการสื่อสาร และเกิดความสัมพันธ์อันดีระหว่างรุ่นพี่รุ่นน้อง โดยมีอาจารย์วรวิทย์คำผลึก ผู้อำนวยการโรงเรียนชัยบาดาลพิทยาคม และอาจารย์อนุพงษ์ยินดีรม จากโรงเรียนพระนารายณ์ และร้อยโทชูพลสายทอง ข้าราชการบำนาญเป็นคณะกรรมการในการตัดสิน สำหรับเพลงที่ใช้ในการประกวดประกอบด้วยเพลงบังคับ ประกอบด้วยเพลงมาร์ชมนุษย์สังคม เพลงบ้านเกิดเมืองนอนและเพลงเลือกหนึ่งเพลง โดยผลการประกวดร้องเพลงหมู่รางวัลชนะเลิศได้แก่สาขาวิชาสังคมศึกษา